สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาบันทึกยอดยกมาต้นงวดหรือระบบสินค้าคงคลังนะคะ โดยเราจะเข้าไปที่ระบบบริหารสินค้าคงคลัง กดไปที่ Workflow นะคะ เพื่อง่ายต่อการค้นหา เราจะทำการบันทึกสินค้ายอดยกมาต้นงวด เราก็จะกดไปที่ใบปรับยอดค่ะ จะเห็นว่าใบปรับยอดเนี่ย มันจะมีสาขา ศูนย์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  ถูกแล้ว แล้วก็สำนักงานใหญ่นะคะ แล้วก็เล่มเอกสารที่ ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง แล้วใบปรับยอดก็จะเป็นใบแรกนะคะ แล้วคลิกปุ่มโอเคค่ะ เมื่อเข้ามาแล้วจะเห็นหน้าจอว่ายังไม่มีอะไรเลย เราก็กดปุ่มเพิ่มนะคะ เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ เราจะเห็นเลขที่โดยเราจะให้โปรแกรมรันให้ค่ะ และเลขที่อ้างอิง เราจะให้โปรแกรมรันให้ทั้งสองอันเลยนะคะ เราจะเห็นว่าเรากดไปที่ เราจะกดมาที่ พี เอฟ นะคะ แล้วเราก็จะกด Enter เพื่อมาอันต่อไปคือตัว T ค่ะ ก็จะเป็นอันที่หนึ่ง รหัสถ้าเราจำไม่ได้ให้เรากดจุด แล้วก็มันจะขึ้นรหัส มันจะขึ้นรหัสสินค้า แล้วก็ชื่อชนิดสินค้ามาค่ะ เราก็กดมา กดที่ทรายกรองสารนะคะ แล้วกดเลือก สินค้าจะเป็นหมายเลข ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง จำนวนล็อตยังไม่มี จำนวนเพิ่ม ยังยอดยกมาเราต้องกดที่จำนวนเพิ่มค่ะ ในที่นี้เป็นจำนวนราคาทุน เท่ากับราคาทุน มีทั้งหมด สิบ ถุง แล้วก็ใส่เลข สิบเข้าไปค่ะ ราคาทุนเท่ากับ หนึ่งพัน รวมมูลค่าทั้งหมดจะเท่ากับ หนึ่งหมื่น บาท กด Enter ลงมาอันที่สองนะคะ ก็จะเป็นราคาอันที่สองค่ะ เราก็กดเลขสอง ถ้าเราจำรหัสไม่ได้เราก็กดปุ่ม N กดจุด Enter ก็ไส้กรองสาร ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง เหมือนกัน จำนวน จำนวนทั้งหมด ยี่สิบ อัน ราคาทุนจะเท่ากับราคาทุนมาตรฐานนะคะ คือ หนึ่งพันห้าร้อย บาท เราไม่จำเป็นต้องไปแก้ไข เรากดมาอันที่สามเลยค่ะ กดจุด กด Enter เคมี เลื่อนมาก็จะกดที่จำนวนเพิ่มนะคะ ทั้งหมด สิบห้า ถัง ราคาทุน ห้าหมื่น บาท รวมมูลค่าทั้งหมด เจ็ดแสนห้าหมื่น บาทค่ะ ราคาทุนเท่ากับราคาทุนมาตรฐาน เราก็จะกด Enter อันที่สี่นะคะ ก็จะเป็น กดจุดแล้วใส่ enter เหมือนเดิมค่ะ เป็นเครื่องกรองน้ำจำนวนทั้งหมด ห้า เครื่อง เราก็กดเลข ห้า ราคาทุนมาตรฐานเท่ากับ สามหมื่นห้าพัน มูลค่าทั้งหมดเท่ากับ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาท ค่ะ ในตอนนี้เราก็บันทึกเสร็จแล้วนะคะ เราก็กด เอฟ สิบ หรือกดบันทึกได้เลยค่ะ แล้วก็จะบันทึกใบปรับยอดแล้ว ข้อมูลโปรแกรมก็จะถามว่าเราต้องการพิมพ์หรือไม่ เราก็กด no ค่ะ เราก็จะออกจากเมนูนี้ จะเห็นว่าเป็นเลขที่ ศูนย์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 หนึ่ง เลขที่อ้างอิงเป็น เอ เจ ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง แล้วค่ะ วันที่ สามสิบเอ็ด เดือนหนึ่ง ปี ห้าสาม นะคะ กด Escape ออกค่ะ รายการนี้ก็เสร็จ